สืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอก่อนหน้าผมได้สอนวิธีการในการสมัครโปรโมชั่นลับของ TrueMove นะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะเล่นเน็ตแบบไม่อั้นได้ในราคาที่ไม่เกิน สามสิบ บาทด้วยนะคุณผู้ชมอันนั้นคือแบบสุดมากๆนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ยังคงทำได้อยู่นะครับจนกระทั่งผมลงคลิปวิดีโอนี้ไปมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับผมมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเราบอกว่าอยากจะให้ช่วยจัดโปรแบบนี้อีกได้ไหมช่วยหาให้หน่อยว่ามีโปรไหนบ้างจะสมัครไปให้ลูกชายลูกชายเนี่ยเอ่อยังเล็กอยู่เนาะก็เวลาไปลงโรงเรียนต่างๆเนี่ยไม่อยากจะเสียค่าโปรเน็ตที่มันแพงมากเพราะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับก็เลยจัดให้อีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ข้อมูลแบบครบถ้วนเลยนะสำหรับใครที่ใช้ TrueMove ระบบเติมเงินแล้วก็อยากจะได้เน็ตแบบราคาถูกๆราคาแบบดีๆนะฮะเดี๋ยววันนี้จัดให้จะแบ่งออกไปสอง สอง สอง part แล้วกันนะ part แรกคือการสมัครด้วยตนเองเราสามารถทำกระบวนการทุกอย่างด้วยตัวเองได้เลยนะครับกับ part ที่สองเนี่ยเราจะยืมมือ call center มาใช้นะแต่ทั้งสองวิธีการถูกกฎหมายทั้งหมดนะครับไม่ได้ซิกแซกไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มทั้งสิ้นนะฮะอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันด้วยตัวแรกก่อนนะครับก็คือเราทำด้วยตนเองนะครับคุณผู้ชมจะใช้โปรสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับใช้สิบ point เนี่ยในการแลกเป็นโปรนำร่องก็ได้คำว่าโปรนำร่องหมายความว่าคุณจำเป็นต้องสมัครโปรนำร่องก่อนเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยสามารถไปใช้ตัวอื่นได้โอเคไหมครับไม่สับสนนะคือถ้าเกิดว่าอันไหนต้องมีโปรนำร่องคุณต้องนำร่องก่อนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับนำร่องไปก่อนนะฮะยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่บอกไปคือตัวสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ตัวนี้ก็คือนำร่องเหมือนกันใช้ point สิบ point แต่บางคนไม่มีสิบางคนทำไม่ได้แบบนั้นนะฮะแล้วทำไงดีนะครับลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรนำร่องเหมือนกันตัวนี้ราคาสิบห้าบาทครับจะเป็นโปรนำร่องสี่ร้อย เอ็ม บี นะครับผมซึ่งรหัสสมัครครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งเก้าสองสองสี่เหลี่ยมโทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งเก้าสองสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณผู้ชมจะจ่ายอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับซึ่งดูเหมือนจะไม่คุ้มใช่ไหมแต่มันจะไปคุ้มภายหลังนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับนี่ก็คือโปรนำร่องเหมือนกันแต่ถ้าตัวนี้ยังนำร่องไม่ได้อาจารย์ครับมันยังสมัครไม่ได้อ่ะดูนำร่องอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เสีย ยี่สิบจุดสามสาม บาทนะครับก็คือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับจะเป็นแบบโปรหกร้อย เอ็ม บี ครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดหนึ่งสี่เก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดหนึ่งสี่เก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณจะได้โปรเน็ตแบบหกร้อย เอ็ม บี นะครับผมใครฟังไม่ทันดูที่ด้านข้างที่ผมขึ้นให้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้แน่นอนข้อมูลชัดเจนนะครับสำหรับที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เป็นโปรนำร่องที่คุณต้องทำการสมัครนะครับแล้วพอสมัครเรียบร้อยนะคุณก็จะมาดูโปรตัวที่คุณจะเอาจริงๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นเลยครับมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งครับเป็นโปรแบบสิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับแบบไม่อั้นนะตัวนี้ใช้ได้หนึ่งวันจะจ่ายอยู่ที่ห้าบาทนะห้าสิบสามสตางค์นะครับ ก็รหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดเก้านะสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับถ้าเกิดว่าใช้ point เนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าราคาแบบสุดคุ้มมากๆครับห้าบาทกว่าๆแค่นั้นเองก็สามารถเล่นเน็ตแบบได้ทั้งวันแบบไม่อั้นนะเมื่อคุณไปรวมกับตัว ที่เป็นโปรนำร่องนะสมมติว่าคุณรวมกับโปรที่เป็นแบบ สี่ร้อย เอ็ม บี ใช่ไหมคุณจ่ายประมาณสักยี่สิบกว่าบาทแต่คุณเล่นได้ทั้งวันเลยนะก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันแต่มันยังไม่คุ้มที่สุดมันมีคุ้มกว่านี้อีกนะครับอ่ะตัวนี้ขยับมาครับเป็น หก เอ็ม บี แบบสามวัน นะ หก เอ็ม บี พี เอส ตัวนี้เน็ตไม่อั้นครับใช้งานได้สามวันกันเลยทีเดียวครับราคาอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสาม สตางค์นะครับแบบรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดหนึ่งสามสองสี่เหลี่ยมโทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดหนึ่งสามสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณผู้ชมจะได้เน็ตแบบ หก เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นใช้งานได้สามวันเห็นไหมครับเริ่มคุ้มค่าแล้วใช่ไหมนะไม่พอฮะนะอันนี้อาจจะแบบไม่เพียงพอนะจัดไปอีกครับเจอไปอีกตัวหนึ่งครับเป็น หก เอ็ม บี พี เอส นะครับตัวนี้ใช้ได้เจ็ดวันกันเลยทีเดียวครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดแปดสี่เหลี่ยมโทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเจ็ดแปดแปดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณผู้ชมจะได้รับโปรโมชั่น หก เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นนั่นเองนะครับผมนะเอาล่ะคุณผู้ชมทีเนี้ยในส่วนของการสมัครเองเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เบื้องต้นอาจจะมีเรื่อง point มาเกี่ยวนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่อง point ตรงนี้ฉันอาจจะไม่มีอาจารย์ครับที่พูดมาเมื่อกี้ทำไม่เป็นเลยทำไม่ได้เลยเนี่ยพอจะมีวิธีการอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมได้เลยครับผมเดี๋ยวเชิญท่านมาเข้าสู่ part ที่สองอันนี้อาจจะต้องมีการยืมมือ call center เข้ามาช่วยนะครับ call center ในที่นี้หมายถึง call center ของ True นะไม่ใช่ว่าแก๊ง call center อย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมอ่ะ คือในส่วนที่สองเนี่ยเราจะใช้วิธีการคือแกล้งย้ายค่ายซึ่งแกล้งย้ายค่ายเนี่ยผมก็ได้ไปหาวิธีการมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปสำรวจแล้วว่ามันมีโปรอะไรบ้างที่น่าสนใจใช่ไหมสำหรับการแกล้งย้ายค่ายนะครับผมมันจะมีโปรตัวหนึ่ง นะที่น่าสนใจแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่เรียกได้ว่าก้อมแกล้มได้นะอ่ะลองดูโปรตัวน่าสนใจก่อนนะครับ วิธีการนี้ก็คือให้คุณทำการกดแกล้งย้ายค่ายโดยการกดรหัสดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนของเราแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับแต่ว่าเลขบัตรตัวนั้นนะต้องเป็นเลขบัตรที่ลงทะเบียนซิมนะไม่ใช่ว่าเลขบัตรไหนก็ได้นะครับเอาตัวที่ลงทะเบียนซิมมาเสร็จแล้วคุณก็รอข้อความเข้านะพอมีข้อความเข้ามาปั๊บเนี่ย เราจะมี call center โทรมาหาเราสอบถามว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงได้อยากย้ายค่ายล่ะมันมีปัญหาตรงไหนบริการของเราไม่ดีเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็แจ้งไปเลยครับว่าเออพอดีอยากที่จะได้โปรโมชั่นเน็ตนะคะเห็นว่ามีโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้คุณก็เล่าไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยว call center เขาจะเสนอโปรโมชั่นมาคุณก็บอกไปเลยครับว่าอยากได้ตัวแบบ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะเจ็ดสิบ กิกะไบต์ นะแล้วก็พอใช้งานครบปั๊บมันฝับมาเหลือ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะในราคาสองร้อยบาทต่อเดือนมีโทรฟรีด้วยแบบนี้มีไหมนะฮะ แล้วก็จะจัดมาให้ซึ่งตัวที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้มีนะมีนะครับมีเอ่อมี เอฟ ซี ที่เขาทำได้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะครับก็เพราะฉะนั้นตัว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เนี่ยขอได้แต่พอใช้งานครบ เจ็ดสิบ กิกะไบต์แล้วมันจะถูก drop speed ลงมาเหลือ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าเน็ตที่มีปัจจุบันนะครับยังถูกกว่านะฮะแต่ถ้าตัวเมื่อสักครู่นี้สองร้อยบาทรู้สึกแพงไปไม่เหมาะกับลูกฉันเลยลูกฉันเอาสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอก็มีอีกตัวหนึ่งครับเป็นแบบ สี่ เอ็ม บี พี เอส ตัวเนี้ยคุณใช้งานได้ สี่สิบ เอ้ย ห้าสิบ กิกะไบต์นะด้วยความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส นะพอใช้เสร็จปั๊บมันจะฝับเหลือแค่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส อ่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแถมมีโทรฟรีให้ด้วยเผื่อลูกอยู่โรงเรียนปั๊บต้องการโทรให้คุณแม่มารับนะก็โทรเบอร์ได้เลยชัดเจนดีนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้สองรหัสสุดท้ายจะต้องให้ call center เป็นคนสมัครให้ไม่สามารถสมัครด้วยตนเองได้โอเคไหมครับคุณผู้ชมฮะจัดให้สำหรับ TrueMove เป็นที่เรียบร้อยใครอยากได้เครือข่ายไหนบ้างบอกผมได้เลย Comment ไว้เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือข้อมูลนี้เรามีการกลั่นกรองไปที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพหลอกเอารหัสมาให้กดนะครับเพราะช่องของเรานะมาตรฐานอยู่แล้วนะครับยืนตรงนี้มานานแล้วหลายปีแล้วนะครับทำด้วยความตั้งใจครับทำให้ด้วยความที่ผมตั้งใจอยากให้คุณได้จริงๆนะครับผมโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ